เลยนะคะ ทำอะไรอยู่ฮิ ฮิ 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 นิ่งซะเลยไม่ไปไหนเลยไม่ขยับตัวเลย
มานี่
ทุกคนสวัสดีค่ะวันนี้เราก็อยู่กับช่องฟีฟ่าแคทเอ็มโอเคนั่นเอง วันนี้เราจะมาเที่ยวกับน้องเต่านะคะน้องเต่าสุดน่ารัก วันนี้ถึงที่เที่ยวแล้วนะคะ เฮ้ยขยับด้วย มาพุ่งโงกพุ่งโงก อันนี้ไม่ได้มาครับนะอันตัวจริงนะครับของจริงไม่ใช่ของเล่น อุ๊ย อุ๊ย มาหากันครับโอ้ยขอโทษขอโทษ มีใครเหยียบนอกจากน้องเต่า ที่แสน จะน่ารัก เพราะว่าผมจะเลี้ยงหลายตัวเลยผมจะเลี้ยงสัตว์หลายตัวเหมือนที่พี่อุตุเลี้ยง จะเลี้ยงสัตว์ตามพี่อุตุนะอันนี้เป็นเต่าญี่ปุ่นตัวแรกนะครับ หมา หมาอ๋อไม่เอาหมา เอาแค่เต่าญี่ปุ่นตัวเล็กแต่น่ารักด้วย เดี๋ยวพ่ออีกกี่วันจะซื้อเพื่อนให้มันอ่ะ
ครับ ไม่รู้อ่ะต้องถามแม่ดิ
โอเคหนูอยากให้ซื้อเพื่อนให้มัน มันจะได้มีเพื่อนเล่นด้วย เต่าแสนจะน่ารัก เจ้าเต่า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 เจ้า
ไป
เต่าเจ้าเต่าเจ้าเต่าเจ้า
หนู
เต่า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 
นู่นแม่เรียกแล้วไป
อุ๊ยแม่เรียกแล้วเหรอ เต่าปะ ให้อยู่ในกรงปัง
ไปเร็ว
ไป เต่าไม่ขยับเลย ขยับไหมเนี่ย
ไปแวะเองไหมร้าน20 บาท ฮะ แวะเองไหมเดี๋ยวจะกลับเลย
เต่าไม่ขยับเลยอะ
คืออะไรแวะไม่แวะ
เดี๋ยวต้องไปใส่ไอ้นี่อ่างให้มันหน่อย ไปขึ้น
ไม่แวะใช่ไหมตกลง
เออ
เอาขึ้น แล้วไก่อะ
ไม่มี
เอ้า มันอยู่แถวนี้ไม่เหรอ
ไม่มีหมดเลย
เขาขายหมดเลย แล้วทำไงทีนะ
คือจะดูไก่ย่างห้าดาวแต่มัน
แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย